การศึกษาคือการบ่มเพาะต้นกล้าแห่งปัญญา ให้หยั่งรากลึกเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่ง แผ่กิ่งก้านสาขา สร้างคุณประโยชน์ให้สังคมและประเทศชาติ โรงเรียนบ้านบะหลวงหนองแวง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ หมู่บ้านหนองแวง ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม บนเนื้อที่จำนวน สิบสี่ ไร่ สองงาน โรงเรียนของเรามีรูปแบบการบริหารโรงเรียน เป็นโรงเรียนสถานศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน เก้าสิบสอง คน บริหารงานภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการ ดอกเตอร์กมลณัฐ นราวงศ์ ประกอบด้วยบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน แปด คน โดยมีการบริหารจัดการ ดำเนินกิจกรรมตามภารกิจของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้รับบริการทางสถานศึกษาทุกฝ่ายค่ะ สีประจำโรงเรียน สีชมพูขาว สีชมพูหมายถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สีขาวหมายถึงความดี ความสงบสุข คติพจน์ประจำโรงเรียนของเรา เรียนดีกีฬาเด่น เน้นคุณธรรมนำชุมชนค่ะ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้ม ไหว้ ทักทายค่ะ
โรงเรียนบ้านบะหลวงหนองแวง จัดการศึกษาในรูปแบบของ บี แอล Smile B Brain สติปัญญา L Learning การเรียนรู้ การศึกษาค้นคว้า S Student นักเรียนเป็นศูนย์กลาง M Moral คุณธรรมจริยธรรม I Innovation พัฒนาสื่อนวัตกรรมให้ทันสมัย L Leadership ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ E Efficiency การทำงานแบบมุ่งเน้นประสิทธิภาพ
โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ลงมือปฏิบัติจริง และได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มีศักยภาพ ตรงตามสติปัญญา ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตรงตามมาตรฐานการศึกษา และหลักสูตรของสถานศึกษา ผู้บริหารมีภาวะผู้นำด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ร่วมกับบุคลากรครูทุกคน ทำงานร่วมกันเป็นทีม มีความรัก ความสามัคคี เพื่อสร้างสรรค์งานในสถานศึกษาให้บรรลุจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้ และให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ผู้บริหารและครูมีคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ และมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างดี มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรมที่ทันสมัยอยู่เป็นประจำ เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ ผลงานและผลสำเร็จของการดำเนินงาน จากการพัฒนาส่งเสริมนักเรียนในการเรียนรู้ตามความสามารถเฉพาะด้าน และเฉพาะตัวของนักเรียนโรงเรียนบ้านบะหลวงหนองแวง ทำให้ได้รับผลงานที่แสดงถึงความสำเร็จดังต่อไปนี้ ได้รับรางวัลโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลชนะเลิศการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ระดับจังหวัด ประเภท ลูกเสือเนตรนารีสำรอง รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนบ้านบะหลวงหนองแวง เป็นโรงเรียนที่มีการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สูงกว่าระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และระดับประเทศเป็นเวลา สาม ปีต่อเนื่อง เป็นเวลากว่า สี่สิบ ปี ที่สถานศึกษาแห่งนี้ยังยึดมั่น สร้างคนเก่ง คนดี ให้แก่สังคมและประเทศชาติ โรงเรียนบ้านบะหลวงหนองแวง ยังคงยึดมั่น สร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้เรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อจะสร้างคนดี คนเก่ง ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติต่อไปค่ะ